ส่วนทางด้านสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลยนะคะ ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามเกษตรกรในโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรค่ะ ในพื้นที่ตำบลห้วยส้ม อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ที่ลาออกจากงานประจำหันมาประกอบอาชีพเกษตรกรทำการเกษตรผสมผสานในพื้นที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ค่ะ นายวงชัยชัยโยสหกรณ์จังหวัดเลยได้มอบหมายให้นางพิษณีสว่างโรจน์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์พร้อมด้วยคณะลงพื้นที่ไปติดตามและเยี่ยมเยียนนางทองหยุ่นนาคพัฒน์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกโครงการนำลูกหลานกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร ที่กลับบ้านมาสานต่ออาชีพเกษตรกรที่บ้านเกิดค่ะ ด้วยการทำการเกษตรแบบผสมผสานทั้งการปลูกแก้วมังกรสีม่วง สาม ไร่ การปลูกไผ่ สาม ฤดู สอง ไร่ ทำการเกษตรผสมผสาน เช่นการเลี้ยงหมูคุโรบุตะ หมูพันธุ์ภูพานนะคะ เพื่อขายลูกหมู แล้วก็มีการเลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงเป็ด เลี้ยงจิ้งหรีด ปลานิล ปลาดุก เลี้ยงกุ้งฝอยปูนา แล้วก็เลี้ยงปลานิลในบ่อด้วยนะคะ รวมไปถึงไม้ผล แล้วก็พืชผักสวนครัวแบบหลุมพอเพียงนะคะ ที่มีทั้งมะนาว พริกชี้ฟ้า ใบแมงรัก แล้วก็พืชสมุนไพรอย่างฟ้าทะลายโจรด้วยค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะ นางทองหยุ่นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ แล้วไปทำงานรับจ้างที่บริษัทเครื่องสำอางแห่งหนึ่งนะคะ ในตำแหน่งผู้ช่วยนักวิจัยที่ห้องแลบทดลองก่อนที่ในปลายปี หกสอง จะลาออกจากงานกลับมาบ้านเพื่อดูแลพ่อที่ป่วยหนัก แล้วก็ในช่วงระหว่างที่ยังคงทำงานอยู่ก็เห็นประชาสัมพันธ์โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร ของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ ที่สามารถกรอกใบสมัครทางอินเทอร์เน็ตได้ ก็เลยสมัครเข้าร่วมโครงการ ขณะเดียวกันที่บ้านก็ได้มีการทำสวนเกษตรแบบผสมผสานไว้แล้ว ซึ่งได้แนวคิดการเรียนรู้จากเกษตร จากผู้เป็นพ่อนะคะที่ถ่ายทอดให้ ปัจจุบันทองหยุ่นมีรายได้จากการขายผักผลไม้เดือนละ สองหมื่น บาท แล้วก็ขายสัตว์เลี้ยง สองแสน บาทต่อปี ขายพืชพันธุ์และสัตว์ทางเครือข่ายแล้วก็ออนไลน์นะคะ ในสวนเกษตรกรรมทางเลือกบ้านมีชัย ในชื่อเพจแก้วมังกรสีม่วง ไผ่สามฤดูมะละกอสีทอง ภายใต้แบรนด์เมนูลูกค่ะ
สุดท้ายเลยเนี่ยในในในส่วนของคำถามที่อยากจะถามช็อตเนี้ยค่ะ พี่ได้อะไรกับการทำตรงนี้
<laughs> สิ่งที่เราได้สำคัญที่สุดก็คือเราได้อาหารที่มันปลอดภัยที่สุด ที่เราสามารถที่จะรักษาคนที่ป่วย ได้ รักษาคนที่ สุขภาพไม่ดีได้ สุขภาพไม่ดีรักษาตรงไหนอย่างอย่างเช่นแก้วมังกรสีม่วงเรา มันมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ที่เราจะสามารถรักษาในตัวได้
อือฮึ
ถ้าทานอาหารพวกนี้ไปยังไงมันก็ต้านอนุมูลอิสระให้เราในตัว
ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
เราเรารักษาของเราไปในในตัวด้วย
แสดงว่านอกจากได้ตัวเงินแล้วเนี่ยเราได้สุขภาพที่ดี สู่สู่ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองเป็นชุมชนที่มาซื้อของกับเราถูกไหมคะ
สำหรับโครงการนำลูกหลานกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรนะคะเป็นโครงการตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เราคงจะ พอประมาณแล้วแหละนะคะสำหรับในเรื่องของทางการเกษตรนะคะเอ่อไม่ว่าในเรื่องของการ
ที่ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการ
ที่ทำที่เขานั้นเนี่ย ตรงนี้นั้นเนี่ยนอกจากที่ทำในเรื่องของการเกษตร
โดยจังหวัดเลยมีผู้สมัครเข้าร่วมทั้งหมดแปดสิบ
ตัวใหญ่
คน มีทั้งประกอบอาชีพการเกษตรอยู่แล้ว
แต่แต่เราไม่ไม่เน้นในเรื่องของอนุบาลเป็นบ่อซีเมนต์หรืออะไรพวกนั้นเนาะ
และก็ลาออกจากงานเพื่อเข้าสู่อาชีพการเกษตร สหกรณ์จังหวัดเลยจึงได้แนะนำให้
มันมันสามารถอ่าเราสามารถที่จะ
สมัครสมาชิกเป็นสมาชิกสหกรณ์
ผสมพันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์ได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องเป็นบ่อ
ซึ่งจะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและปัจจัยการผลิตได้อีกด้วยค่ะ
โดยธรรมชาติที่สุดก็คือ เราแค่ปล่อยน้ำลงมาเนี่ยเราเราได้น้ำให้ปลา